โดยศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อเติมเต็มอาคารปฏิบัติธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยริ้วขบวนของผู้มีบุญ ได้อัญเชิญผ้าไตรบริวารกฐิน เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี น้อมนำผ้าไตรบริวารกฐิน ถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งนี้ขบวนอัญเชิญของคณะประธานรอง สิบ คณะ ก็ได้อัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยทุกย่างก้าวของผู้มีบุญ ล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข พร้อมด้วยประธานใหญ่กฐิน คือกัลยาณมิตร สุดเขต กัลยาณมิตร เพ็ญรัตน์ กัลยาณมิตร สุวิชชา ศรีมา ในส่วนของประธานเอกฐินในปีนี้คือ กัลยาณมิตร จริยาพร ศรีวรขาน พันตำรวจเอกกมลเดช กัลยาณมิตร สุนันทา อนุกูล และกัลยาณมิตร ธีระวรรณวงศ์ โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระครู ธรรมธรอารักษ์ ญาณรักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ทั้งนี้พันตำรวจเอกกมลเดชอนุกูล ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดกฐินสามัคคี โดยในวันนี้มีศรัทธาสาธุชน ร่วมงานบุญกันเต็มอาคาร จากนั้นกัลยาณมิตรจริยาพร ศรีวรขาน ได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนประธานกฐินก็ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งยังได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ในส่วนของผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินก็ได้น้อมถวายปัจจัยบริวารกฐินและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตั้งใจสร้างมหาทานบารมี สนับสนุนงานพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง อย่างเต็มที่เต็มกำลัง นอกจากนี้คณะประธานยังได้ถวายปัจจัยสมทบกฐิน ในนามคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งนี้ภายในงานบุญพิธียังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุดเขต และกัลยาณมิตรเพ็ญรัตน์ ศรีมา พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยเป็นบริวารกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อมาคณะประธานรองกฐินก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งเป็นมหาทานที่ทุกท่านได้ร่วมสร้างบุญใหญ่กันเป็นหมู่คณะ กฐินทานเป็นทานอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาตอนหนึ่งว่า วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ วันนี้เราจึงได้มีสถานที่ในการทำกิจกรรมสร้างบุญ แผ่นดินนี้มีความสำคัญ ทำให้เรารองรับการสร้างบารมีได้อย่างสะดวก ศูนย์ที่นี่เป็นศูนย์ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่เกิดขึ้น ความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยบุญอยู่เบื้องหลัง การที่ได้ร่วมกันสร้างบุญ เราได้ตั้งผังแห่งความเป็นมหาเศรษฐี บุญเป็นเรื่องใหญ่ เป็นทั้งหมดของความสำเร็จ และการที่เราสร้างบุญในวันนี้ เพราะเราช่วยตัวเราเอง เชื่อว่าชาตินี้มีจริง โลกนี้มีจริง ข้าวของเครื่องใช้ ใช้ได้ชาติเดียว ถ้าเราไม่เปลี่ยนข้าวของเป็นบุญ บุญเก่าทำให้เราเป็นเศรษฐี แต่เราไม่เติมบุญใหม่ ภพชาติต่อไปก็จะยากจนได้ เพราะมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย
คือคุณแม่ผมคุณพ่อผมเนี่ยก็ตั้งใจมาตั้งแต่แรกเลยศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับก็เริ่มตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ท่านก็ได้จากไปแล้วแล้วก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ท่านทำไว้สร้างไว้เราก็คิดกับพี่ตุ๊กสองคนว่าเออจะทำยังไงดีจะให้คุณพ่อคุณแม่เราได้บุญนี้ก็เลยทรัพย์สมบัติที่ท่านให้มาเราก็ไม่เก็บไว้แล้วก็ถวายต่อไปในชีวิตผมก็ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีโอกาสได้ทำบุญขนาดนี้นะ แต่ผมไม่เสียดายครับเพราะว่าศูนย์แห่งนี้ตั้งแต่แรกมามันไม่มีอะไรเลยผมทำแค่นี้ มันเล็กน้อยสำหรับที่นี่มากผมถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่นี่สนับสนุนศูนย์เพื่อที่จะผลิตคนดี ไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้นะเดินเข้ามาเนี่ยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มองมาที่เราแล้วก็โมทนาสาธุ ผมว่าทุกคนได้บุญหมดทุกคนนะครับ แล้วเนี่ยคือบุญใหญ่จริงๆไม่เกี่ยวกับทรัพย์นะมันเกี่ยวกับการปฏิบัติของเราถ้าเรามีจิตใจตั้งใจปฏิบัติเนี่ย ไม่มีทรัพย์ก็ได้เพราะปฏิบัติบูชามันดีกว่าอามิสบูชาอยู่แล้วผมแค่บริจาคใช้เงินคือผมมีผมก็ให้ให้คนที่ไม่มี แต่ถ้าคนไม่มีก็สามารถเข้ามาได้มานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็เขาบุญมากกว่าผมนะถ้าเราทำโดยที่เรา มีแต่ทรัพย์ไม่มีใจมันก็ไม่เท่าไหร่
วันนี้มาไกลจากจังหวัดลำปางเลยครับ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็มีความตั้งใจเตรียมตัวมาล่วงหน้า หนึ่ง เดือนเลยครับว่ายังไงก็ต้องมาร่วมงานทอดกฐินที่ศูนย์ธรรมธาราให้ได้นะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ครบรอบ สิบ ปีพอดีด้วยนะครับ จริงๆผมเริ่มก่อสร้างศูนย์นี้มาพร้อมๆกับพระอาจารย์และก็พี่ๆเลยครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตั้งแต่ขุดดินก้อนแรกเลยครับที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสย้ายไปกับครอบครัวไปอยู่ที่ลำปางเมื่อ หก ปีก่อน แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาเลยครับ แล้วก็วันนี้เป็นตรงกับวันทอดกฐิน แล้วก็เลยมีความรู้สึกอยากจะกลับมานะครับ เนื่องจากเทศกาลกฐินนะครับ มันเป็นกาลทานนะครับ จำกัดเพียงหนึ่ง หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ และมีจำกัดเวลาเพียงแค่ สามสิบ วันนะครับ เป็นการฟื้นฟูทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยครับ จริงๆเราต้องย้อนไปก่อนว่าในช่วงเข้าพรรษาพระแต่ละวัดนะครับ ก็ได้ตั้งใจนะครับที่จะแบบปะ เอ่อ อยู่จำพรรษาตลอด สาม เดือนนะครับ แล้วพอออกเทศกาลออกพรรษาปุ๊บเนี่ยก็จะมีประเพณีทอดกฐิน ถ้าสมมุติว่าพวกเราไม่ร่วมกันทำไม่ช่วยกันดูแล ไม่ช่วยกันรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้นะครับ ไม่อีกไม่นานก็คงไม่มีใครทำ แล้วถ้าเกิดพวกเราช่วยกันทำณตอนนี้นะครับ ลูกหลานที่เกิดมาเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้ดูเป็นแบบอย่าง อย่างที่เราเคยเห็นรุ่นปู่รุ่นย่าของเราได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้ว